วันนี้นะครับ มาชงกาแฟกันนะครับ เป็นกาแฟดริปนะครับ UCC นะครับ เข้มกลางนะครับคั่ว ระดับกลางๆนะครับ ซองแดง นะครับ house blend นี่เลยนะครับ แบบ medium medium นะครับ นี่เลยนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์ดังสไตล์ญี่ปุ่น UCC มาดูกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกินกาแฟดริป ฉีกซองเลยนะครับ ฉีกซองออกมานะครับ ฉีกซองออกมา แกะออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ซื้อโลตัสมานะครับ เขาลดราคานะครับโลตัส เห็นไหมครับด้านในไม่มีอะไรละ ตัวนี้เขาก็มี ที่ให้เรากางนะครับ กางกาแฟนะครับกางกาแฟ นี่ครับกางกาแฟ ปึ๊บกางกาแฟ กางยังไงอ๋อนี่ครับกางกาแฟ กาง น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนนี่ก็ น่าจะต้อง open เห็นแล้วด้านบนตรงนี้เป็น open ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้บางๆไม่ใช่ อันนี้ไว้ด้านล่าง ด้านบน open ก็ฉีกซองเลยนะครับ ฉีกซองกาแฟเลย นะครับ ใช้มือก็ได้ครับ อะไรก็ตัดก็ได้ ปึ๊บ ฉีกซองกาแฟดึงออกมาให้มันโอ้ ปึ๊บ แล้วก็ตีถุงนะครับ ตีถุง นี่เลยนะครับ กางนะครับ คนไทยว่ากางถุง ทางเหนือว่าตีถุง นี่ครับ ดิบมาดิบกันมาดิบกัน โอเค หามุมเล็กน้อย อันนี้ก็เตรียมน้ำร้อนมาเลยนะครับ ให้มัน ดูดซับประมาณสัก10 วินาทีนะครับ10 ถึง 25 ถึง 20 วินาที สักพักหนึ่งครับ ให้มันได้รสชาตินะครับ รอสักพักนะครับ รอสักพักนะครับ 10 ถึง 20 วิคร่าวๆครับ ตอนนี้มันก็เห็นไหมครับ มันดูดซับแล้วนะครับ ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ ทีนี้ก็เราก็เติม เข้าไป ทิ้งไว้อีกประมาณ สัก10 นาที รอสักพักหนึ่งนะครับรอสักพักหนึ่งเขาบอกว่า ค่อยๆเทน้ำร้อนที่เหลือจนหมด พักไว้ประมาณ 2-3 นาที อ่ะก็ตามนั้นเลยนะครับอ่ะใส่อีกนะครับใส่อีก ใส่อีก พอ นะครับ เดี๋ยวเยอะไปนะมันจะจืด มันจะไม่ได้รสชาตินะครับ อ่ะทีนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับเอาเวลาในคลิปว่าเลยตอนนี้3นาที20กว่านะครับ3นาที4นาที20 5นาที20เอาประมาณสัก5นาที20 5นาทีครึ่งอ่ะคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้นับไปนะครับ นับไป นับไป กาแฟดริปนะครับกาแฟดริป UCC มันต่ำมานิดหนึ่งตัวนี้แก้ว ใช้ดีน่าจะสูงกว่านี้มันจะได้ลอยๆนะครับ มันจะได้ลอยๆแบบนี้นะครับ มันต่ำมานิดนึงนะครับ มันต่ำไป ถ้ามันลอยนิดนะโอเคอันนี้มันเป็นแก้วกาไก่ น่าจะเป็นแก้วลำปางนะครับตัวนี้แวะซื้อลำปางต่ำไปนิดนึง เดี๋ยวว่ารอบหน้าจะหาแก้วที่มันเป็นแก้วดิบสูงๆนิดนึงก็ได้เอามาใส่มันลอยแบบนี้นะครับ น่าเป็นทรงสูง ตะกี้น่าจะเอาไอ้แก้วที่มันเทเอามาใส่อันนี้มันสลับกันไป เดี๋ยวมันจะแช่น้ำไปหน่อย นี่ครับ4นาทีกว่าแล้ว จับนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาสูงๆ ไอ้ตัวที่เหลือนะครับถ้าใครชอบ แบบ จืดๆแบบหรือว่าแม่บ้านชอบจืดๆแล้วก็เอาแก้วมาอีกแก้วหนึ่งแล้วก็เอาเทเข้าไป มันจะได้แก้ว ที่รสชาติแบบ เป็นนุ่มๆนะครับอีกประมาณ1แก้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวเอามาใส่กัน ถ้ามันเหลือก็เอามาใส่กัน5 นาทีกว่าแล้ว ตัวนี้นะครับเราจะใส่นมก็ได้นะครับใส่น้ำตาลก็ได้แต่นี่ผม ก็จะกินแบบเพียวๆแบบนี้นะครับ เอาละพอละนะครับตัวนี้ แจ่มเลยนะครับตัวนี้ แจ่มแล้วนะครับ กาแฟ UCC เข้มนะครับคั่วระดับกลางนะครับ มาวางไว้ก่อน นี่เลยนะครับ นี่มาชิมดูนะครับรสชาติเป็นไง โอเคนะครับ รสชาติ กลมกล่อมนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ เปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดเลย ใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาลอง เข้มจัดนะครับเอาตัว dark เลยนะครับตัวคั่วเข้มเลย อีกตัวหนึ่งนะครับจะมาลองรุ่นนี้กันนะครับ ตอนนี้ลองรุ่นนี้ไปก่อน ก็ถือว่ามี หวานหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับติดปลายลิ้นเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าอร่อยนะครับ กลิ่นก็หอมนะครับพอประมาณนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ